กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 24 ครับ สวยๆงามๆยามเช้าเช้าเลยครับ 300 บาทครับ ถูกใจได้เลยครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์หน้าฝรั่งครับ เมืองมะขามหวานครับ อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ 300 บาทครับ ก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับ เกศคดครับ หลังลายผ้าครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับ เล็กดีรสโตครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับ หลังพระครูวิบูลย์ธรรมเวชครับ หลวงพ่อเปื่องครับ เลี่ยมเก่าครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นพระร่วงครับ หลังรางปืนครับ น่าจะเป็นหลังแบบครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ พระร่วงยืนประทานพรครับ รายการที่ 7ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโกครับ เหรียญเจริญพรล่างครับ ปีพ.ศ. 2517ครับ อายุ 95 ปีครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 8ครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับพระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ รายการที่ 9ครับเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเผือกครับ วัดกิ่งแก้วครับเมืองสมุทรปราการครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ สวยๆคมๆมันๆเลยครับ รายการที่ 10ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับหลังยันยุ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆวาวๆเลยครับ ออกปีกแมลงทับเลยครับ รายการที่ 11ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับ จิตตคุตโตครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตครับ ปีพ.ศ. 2512ครับ สวยน่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 12ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ รายการที่ 13ครับเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่14ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ เลี่ยมเก่าครับเลี่ยมประกบครับ รายการที่15ครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับสภาพใช้ครับ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ รายการที่16ครับ เป็นเหรียญ25พุทธศตวรรษครับ เหรียญกะไหล่ทองครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่17ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับ พลาสติกครับพลาสติกเลือนลางแทบมองไม่เห็นเลยครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับปีพ.ศ. 2512ครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็300 บาทครับ รายการที่18ครับเป็นเหรียญสี่เหลี่ยม ประภามณฑลหลวงปู่สุขครับเหรียญหล่อโบราณครับหลังยันนูนครับ สวยๆคมๆเลยครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่19ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงครับหลังแบบครับ เนื้อผงเก่าๆแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ ปิดตาพิมพ์หูกระต่ายครับ มาพร้อมตลับสแตนเลสพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่20ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่21ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันๆเลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่22ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อเก่าเก่ามันๆเลยครับ รายการที่23ครับ เป็นพระรอดเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ พระรอดมหาวันครับเป็นพระกู่ครับ รายการที่24ครับ เป็นพระปางลีลาครับพิมพ์สองหน้าครับ ถักลวดเก่าโบราณครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆเลยครับ รายการที่25ครับเป็นพระพุทธชินราชครับ หล่อโบราณครับ หลวงปู่สวงรุ่นหนึ่งครับ ต่อโค้ดครับอักขระเลขยันต์นี่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินครับ รายการที่26ครับเป็นพระยอดธงหล่อโบราณครับเนื้อชินตะกั่วครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่27ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ เก่าเก่าค่ำค่ำมันๆเลยครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนุ่มๆแน่นๆมันๆเลยครับ สวยบาดหูบาดตาบาดใจเลยครับ300 บาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ บูชา2องค์500 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่ 29 ครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เก่าๆมันๆเก่าไม่ทราบที่ครับ ของดีไม่รู้วัดครับ รายการที่ 30 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับกะไหลเงินครับ ที่ระลึก 2478 ครับ ใต้ฐานต่อโคนเลข 2 ครับ สวยสวยคมคมมันมันวาววาวเลยครับ รายการที่ 31 ครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยครับ หลังยัน 5 ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 32 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ก้นอุครับ น่าจะเป็นวัดห้วยเขนครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 33 ครับ เป็นกุมารทองหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะมันๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ กุมารทองเรียกทรัพย์ครับ เรียกเงินเรียกทองครับ 300 บาทครับ ก็เป็นเจ้าของได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 34 ครับเป็นล็อกเก็ตภูมิพลอดุลยเดชครับ ปีพ.ศ. 2500 ครับ ล็อกเก็ตนายหลวงร9ครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ ใส่ไข่2ฟองครับ นุ่มๆมันๆเลยครับ ราคาบางบางเบาๆครับ รายการที่1ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ วัดช้างให้ครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับเลี่ยมเดิมๆเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่2ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ด้านหลังตอกโค้ดครับ น่าจะเป็นยันตีครับ ก้นหุ้มเงินครับตอกโค้ด ตัวต่อเต่าครับ น่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะครับ วัดประดู่ฉิมพีครับกรุงเทพมหานครครับ รายการที่3ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนครับ หล่อโบราณพิมพ์หน้าหมูครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมครับ รายการที่4ครับ เป็นฤาษีหล่อโบราณครับ ฤาษีหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ อุดกิ่งด้านข้างครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่5ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ อุดกิ่งด้านข้างครับ พระกิ่งก้นถ้วยครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่6ครับ เป็นพระกิ่งปางลำพึงครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ ใต้ฐานจานอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่7ครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาแกะเก่าครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่8ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์9ชั้นครับ เนื้อฉ่ำๆมันๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับมีคราบกุเลยครับ ปกคลุมทั่วองค์พระเลยครับ รายการที่9ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังตอกโค้ดเฉลิมพลครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่10ครับ หลวงพ่อเงินไม้แกะครับ ปี15ครับ ไม้โพแกะเก่าครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับมันๆเลยครับ เก่าได้อายุครับ รายการที่11ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อขอมครับ วัดไผ่โลงวัวครับเมืองสุพรรณบุรีครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ รายการที่12ครับเป็นสิงงาแกะครับ พุทธศิลป์งดงามครับ สิงตาแดงครับ มาพร้อมเลี่ยมครับ กรอบกันน้ำเลยครับ พุทธศิลป์งดงามครับ อลังการงานสร้างเลยครับ สิงห์เจ้าป่าครับ สถานพงไพรครับ สวย เย้ายวนใจเลยครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นพระรอดครับ แกะออกมาจากกรอบเลยครับ พระรอดเนื้อดินเก่าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปครับ พระสวยๆ งามๆ ยามเช้าๆ ครับ พี่ๆ น้องๆ สนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับ ที่ 080-953-6529 ครับ ราคาบางบางเบาๆ ครับ ขอบคุณครับ